สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Android นะครับ ML นะครับ 12.3 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น NTG 4.5 นะฮะ เมนูเดิมมาปกตินะครับ แล้วก็เข้า Android เข้า AUX นะครับตัวนี้นะครับ เล่น YouTube Google Map
เวลิต้า
สมบูรณ์เลยนะฮะตัวนี้
ตอนนี้ปล่อยเพลงกี่ปล่อยไปกี่
ระบบเสียงเข้ากับตัวรถได้สมบูรณ์นะครับตัวนี้
ค่ะใช่ชื่อเพลงอีหยังหวาเป็นประกอบเรื่องนะ
สเปคนะฮะ เป็น Ram8 128 เวอร์ 13 นะครับตัวนี้ 8 Core 6125 Snapdragon นะครับ วิดีโออะไรได้ครบนะฮะ คันนี้ลูกค้าเพิ่มกล้องมองหลังด้วยนะครับ จอเดิมไม่มีกล้องนะฮะ อันนี้กำลังตั้ง adjust กล้อง แล้วก็เซ็นเซอร์เดิมมาปกตินะครับรุ่นนี้ สวยงามนะครับ หน้ากาก 12.3 นิ้วนะครับ ตรงรุ่นนะครับแอร์ตอนแรกเป็นแนวขวางๆนะ อันนี้ทำเป็นแนวนอนนะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม สวัสดีครับ